ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2566 นะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะรอความหวังว่าเย็นนี้เราจะโชคดีไปด้วยกันก็เป็นได้นะคะซึ่งวันนี้นะคะแอดก็จะมาตามต่อนะคะโค้งสุดท้ายวันหวยออกนะคะจากปู่ขอนแก่นนะคะเพราะว่าปู่ฝันดีนะคะเลยโทรมาบอกแอดแต่เช้านะคะแอดกลัวว่า FC จะพลาดนะคะก็เลยมานำเสนอให้กับ FC ช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะเพราะว่าไอ้งวดที่ออก 46 นะคะปู่ก็เคยฝันว่าหวยมีคนมาบอกหวยออก 46 นะคะช่วงนั้นก็ออก 6446 นะคะก็เข้าปังๆสำหรับฝันของปู่นะคะก็สำหรับในงวดนี้ก็ฝันเหมือนเช่นเคยนะคะปู่ฝันว่ามีคนมาบอกหวยออกในงวดนี้นะคะซึ่งวันก่อนแอดก็นำเสนอไปแล้วอันนี้จะเป็นเลขสูตรของปู่นะคะสูตรของปู่ก็นำเสนอไปแล้วนะคะเลขสูตรกับเลขฝันนะคะแอดก็นำเสนอไปแล้วนะคะเป็น2คลิปนะคะแต่ว่าในโค้งสุดท้ายหวยออกก็คือฝันล่าสุดนะคะกลัวว่า FC จะพลาดนะคะก็เลยรีบมานำเสนอนะคะให้ FC นะคะได้ดูเลขสูตรกับเลขฝันนะคะและก็งวดนี้เดี๋ยวเราไปฟังความฝันของปู่ไปพร้อมๆกันนะคะว่าปู่ฝันยังไงนะคะค่ะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะและก็ในโค้งสุดท้ายวันหวยออกนะคะแอดก็มีตัวเลขจากหลวงตาวัดเรือล่มนะคะเพราะว่าวันก่อนได้ไปทำบุญตักบาตรนะคะหลวงตาก็บอกตัวเลขมานะคะแอดก็เลยยังไม่มีเวลานำเสนอนะคะก็เลยมานำเสนอในโค้งสุดท้ายวันหวยออกนะคะห้ามพลาดนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับปู่ขอนแก่นพร้อมกันเลยค่ะค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
ค่ะวันนี้วันหวยออกแล้วเนาะปู่เนาะมาตามโค้งสุดท้ายวันหวยออกเจ้าค่ะปู่
ฝันเคยฝันไปมันก็งวด46นั่นแหละโยมลอง
อ๋อ
มันฝันไปนอนไปฝันไปก็ได้หวยออกล่างแล้ว15ว่ะเอ้า
อ๋อ
หลวงปู่ว่า เอ๊ะ มันจะใช่หรือไม่ มันหวยงวด 46 ไหมล่ะคุณลูก งวด 46 ที่หลวงปู่บอก จำลองว่าคุณคนมาบอกหวยออก 46 เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะปู่
อันนี้งวดนี้ก็ว่า 15 หลวงปู่ก็เลยไปซื้อนี่ นี่ยกมืออยู่นี่ ซื้อ 15 มันซื้อมาก ซื้อ 100
อ๋อ
15 51 นั่นแหละ อัน พอเผื่อมันซื้อลองดู เพราะว่าหวยมันบอก 15 เราก็ซื้อ 1551 บนล่างก็แล้วแต่เออ ไอ้เขาว่าแบบนี้เลย ได้ยินเขาว่าแบบนี้ก็เลยไปซื้อตามเขาบอกนี่แหละ
ค่ะ
ตามเขาว่านี่แหละ เออ แต่มันจะใช่ไหม มัน 46 ไหม
ก็ไม่แน่เนาะ
ก็ลองดูพิจารณาดู เราก็ซื้อ 14 ด้วยป่ะ เพราะว่าใครชอบ 14 เนาะ
ค่ะ ให้กัน 14 ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเอาเงินสดซื้อหน่อย ไอ้นานๆ หลวงปู่ได้ยินกับหูแล้ว แต่ว่ามันออกแล้วข้างล่าง 15 มันว่าล่ะ
อ๋อ สงสัยจะใช่นั่นแหละปู่
หลวงปู่ก็จะไปซื้ออยู่ หาเงินเหรียญบาทซื้ออยู่ เดี๋ยวเขาบอก ไม่ได้ไปเอาธนาคารมาเลย
อ๋อ
มันเหรียญบาทกี่เหรียญ ยกเขามาเลยเนี่ย 100 เลยเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวซื้อกับลูกน้องอีก เดี๋ยวเอาเงินสดซื้อมัน เออ
ค่ะค่ะปู่
มันมี 40 50 15 ซื้อ 100
อ๋อ
ซื้อ 15 100 ซื้อ 51 100
ค่ะ
แล้วก็ซื้อ 14 เนาะ 14 อะ หลวงปู่ซื้อกันไว้แค่ 14 ไม่ชอบหรอก เพราะมันผีบอกหนคนบอกขึ้น
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเน้น 15 51 เนาะปู่เนาะ
เออ มันก็ออกตัวเดียวหรอก หวยไม่ออกหลายตัวหรอก
ค่ะ ก็ไม่แน่เนาะ งวดนี้อาจจะเหมือนงวดที่บอกว่า 46 เนาะปู่ ที่ว่าหวยออก 46 เนาะ
เอาเวลาวันนั้นมันบอกว่าหวยออกแล้วได้ข้างล่าง 46 มันได้บอกก็ลอง
ค่ะ
หวย 46
ค่ะปู่
นั่นแหละ เออ หลวงปู่ก็ซื้อไว้แค่นี้แหละ
โอ้
ไม่ซื้อมากหรอก
ค่ะ
เออ ก็เลย เออ บอกมัน ลูกน้องก็จ่ายเขาไปสักทีก็ยัง เออ นะ อันนี้ก็ผ่าน เดี๋ยวนี้แหละงอก มันผ่านไม่งานเลยงอก มันบอกว่า เรา นะ บ่ ค้างไว้กันนั่นน่ะ ค้างไว้กันนั่นน่ะ
อ๋อ
เนี่ย เอาบอลค้างไว้อัน มันบ่ทันมีกิน มันกินหมดหัน มันบ่มีเลยล่ะ มันบ่อัน เพิ่นได้ไปสวดอภิธรรมไหมล่ะ คนหัน ลูกแค่ปลาตาย
อ๋อ
ลูกแค่ปลาตายก็ได้สวดอภิธรรมเนี่ย อะไรจะมองที่หลวงปู่ฝันไปนิมิตไปนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะปู่ ต้องใช่นั่นแหละค่ะปู่
แต่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่รู้แหละ หลวงปู่ก็เลยซื้อไปเพิ่มไปเนี่ย
โอ้ย เดี๋ยวจะลองซื้อตามดูค่ะ
ไม่ใช่ไม่รับประกัน แต่ว่าหลวงปู่เขาได้ยินกับหูนี่แหละ หวยออกข้างล่างออก 15 เขาว่า หลวงปู่ก็เลย ลองดู เผื่อมัน
อ๋อ
เผื่อเขามาให้พวกเราอีกงวดที่สอง
ค่ะ ค่ะปู่
เหมือนงวดนั้นเราจะบอก 14 มันก็ไม่ออก งวดต่อมาก็ออก 14 จริงๆ เหรอ ข้างล่างงวดนั้นเนาะ
ใช่ มันออกงวดถัดมาเนาะปู่เนาะ ช่วงนั้นนะ
เออ งวดที่มันบอก 46 ก็มันออก มันออกเลย
ตรงงวดเลยเนาะปู่
เออ มันออก
โอ้ย 46 สาธุ ขอให้เข้าเนาะปู่ในงวดนี้เนาะ
46 จริง เออ แต่หวยข้างบนก็ใครจะซื้อก็ซื้อ 18 ก็ได้ 81 ไปได้ก็ลักษณะแบบนั้นแหละ หลวงปู่ซื้อหวยบน
อ๋อ หวยบนปู่ซื้อ 18 เนาะ อั้นหมดแล้วค่ะปู่
อั้นไม่อั้นก็ซื้อตั้งนานแล้ว ไม่อั้นหรอก เขาซื้อไว้กับเขาไว้ตั้งนานแล้ว ซื้อกับเขาไว้ตั้งนานแล้ว หมดเงินแล้ว
ค่ะ ก็ให้ FC พิจารณาดูเนาะปู่เนาะ เพราะว่าวันนี้วันหวยออกแล้วเนาะ
เออ พิจารณาดู ค่ะ ที่บ้านเลยเนี่ย เออ ไปพิจารณาดู เออ พิจารณาดู ชอบก็เอา ไม่ชอบก็ไม่ว่าเลย หลวงปู่ก็นิมิตฝันไปเดี๋ยวนั้นก็เลยพูดให้ฟัง
เจ้าค่ะปู่
เออ แต่มันจะใช่เหมือน 46 ไหมล่ะ งวด 46 มันถูกนั่น
ใช่ ต้องใช่นั่นแหละปู่เนาะ อุ้ย ขอให้เข้าเนาะปู่เนาะ
หลวงปู่ก็ลองสงสัยอยู่เนี่ย มันเป็นสงสัยก็เลยพูดให้ฟัง พอดีหวยเจ้ามือนี้เขาอั้น 37 กับ 38 สองตัว
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวละอองจะรีบลงให้ FC ดูเนาะ เพราะว่าก็จะไม่ทันค่ะปู่
มันไม่ทัน ก็จะไม่ทัน ทันอยู่แล้ว บ่ายโมงบ่ายอะไรก็ทัน
เพราะว่าอัปโหลดกว่าจะได้ค่ะปู่ ค่ะ ให้ปู่
เป็นจริงทุกครั้งทุกคราวนั่นแหละเด้อ
ค่ะ เจ้าค่ะปู่
พิจารณาดู ชอบก็เอา ไม่ชอบเราก็ผ่าน หลวงปู่ก็เข้าฝันไปก็พูด เออ ให้ญาติโยมทุกคนให้ถูกนั่นแหละ ทุกๆ ท่านทุกคนนั่นแหละ เออ <coughs> อันนั้นแหละเด้อ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณปู่มากเจ้าค่ะ นมัสการค่ะ
เจริญพร เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ ก็สำหรับเลขของหลวงตาวัดเรือล่มนะคะ ซึ่งวันก่อนที่แอดได้ไปทำบุญนะคะ แล้วก็หลวงตาก็บอกตัวเลขมานะคะ ก็หลังจากไม่ได้ตามหลายเดือนนะคะสำหรับตัวเลขผีเรือล่มนะคะ ซึ่งหลวงตาก็เล่าให้แอดฟังว่ามีคนมาขอโชคกับผีเรือล่มนะคะ แล้วก็เข้ามาหลายงวดติดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยได้ออกสื่อนะคะ ทีนี้หลวงตาก็เล่าบอกแอดนะคะ ซึ่งงวดก่อนเขาก็ได้ 2002 นะคะ เข้าสองตัวบนเต็มๆ นะคะสำหรับงวดก่อนนะคะ ก็มีคนที่มาขอแล้วก็โชคดีไปกับตัวเลขผีเรือล่มนะคะ ซึ่งเขาก็ได้มาขออีกนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ขอตั้งแต่ต่องวดนะคะ แต่ว่าแอดก็เพิ่งได้เจอกับหลวงตาในวันที่ได้ไปทำบุญตักบาตรนะคะ หลวงตาก็บอกเลขนะคะ ให้มาเม็ดเดียวนะคะ 6556 นะคะ สำหรับตัวเลขผีเรือล่มนะคะ 6556 นะคะ แล้วก็หลวงตาบอกว่าให้กันไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะคะ 9559 คือตัวกันนะคะ ตัวเน้นก็มี 6556 นะคะ ก็ให้ FC ทางช่องพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบตัวเลขผีเรือล่มก็จัดตามได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ก็ใครชอบเลขของปู่ก็จัดได้เลยนะคะ ในวันหวยออกนะคะ ของปู่ขอนแก่นนะคะ 1551 เม็ดเดียวนะคะ ของหลวงตาวัดเรือล่มก็ 6556 เม็ดเดียวนะคะ นอกนั้นก็คือตัวกันนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ แอดก็อยากจะให้ FC ทางช่องโชคดีไปด้วยกันนะคะ ก็เลยมานำเสนอในวันหวยออกนะคะ ถ้าใครมีบุญวาสนาพอก็คงจะโชคดีไปกับปู่ขอนแก่น และก็หลวงตาวัดเรือล่มนะคะ ค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel นะคะ ที่ได้ติดตามตัวเลขในคลิปนี้นะคะ จงโชคดีเฮงๆ รวยๆ ยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ